ลงใต้ทั้งทีใครๆก็ต้องนึกถึงแสงแดด ทะเลและหาดทรายกันทั้งนั้นนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะไม่ไปทะเลกันครับ เพราะทางใต้ไม่ได้มีดีแค่ทะเลอย่างเดียวนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ก็ยังมีความโดดเด่นน่าเที่ยวไม่แพ้กันนะครับ วันนี้เราจึงพาทุกคนไปเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลาน หรือเขื่อนรัชประภาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันครับ สถานที่ท่องเที่ยวติดท็อปในเรื่องของความสวยนะครับ ราวกับสวรรค์บนดินนะครับ มาทำความรู้จักกับเขื่อนเชี่ยวหลานกันนะครับ เขื่อนรัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาสกนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โดดเด่นสุดๆด้วยทะเลสาบอันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ล้อมรอบด้วยภูเขาหินปูนนะครับ และผืนป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แต่นอกจากความสวยแล้วนะครับ เขื่อนรัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ ยังสร้างคุณประโยชน์ให้กับชาวบ้านและชาวประมงในละแวกนั้นกันด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะครับ